เมื่อนิวบี้อยากเป็นราชาโจรสลัดบ้าง จะเป็นยังไง ไปดูกัน โอเคครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้นิวบี้ก็จะมาฟาร์มเวลใน map วัน เอ้ยไม่ใช่ในแบบ Blox Fruits นะ อย่างแรกก็ไปหาคุณโจรสลัดที่เคยไปดรีมเวิลด์มาก่อน เดี๋ยวเรารับ quest กับเขาเลย เขาให้ไปฆ่าโจรภูเขาห้าตัวนะ เจ้าพวกโจรภูเขานี้ทำร้ายพ่อแม่ผม ผมจะจัดการมันจะอย่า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 ตีแรงมากคุณมาตีแรงมากจ้ะจ้ะเจ้าพวกโจรภูเขา แกทำพ่อแม่ฉันอย่าอ่ะอย่าโอเค เดี๋ยวแกเจอฉันแน่จ้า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 โอ้ยแกบังอาจมาทำพ่อแม่ฉันเฮ้ยแต่เจ้าพวกโจรภูเขาก็ตีแรงเหมือนกันนะทุกคนอ่ะเอาละโอเคได้ละ เดี๋ยวเราจะเอาแบบรวมกันเลยดีกว่า มันง่ายกว่าเยอะจึ๊บโอเค ได้รวมหมดแล้วปุ๊บไอ้ตัวหนึ่งจึ๊บจึ๊บไม่นะทุกคนโจรสลัดมันรุมผมแล้วเอ้ยไม่ใช่โจรภูเขามันรุมผมแล้วเฮ้ยจ้ะเฮ้ยเจ้าโจรภูเขาบังอาจจ้ะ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 เฮ้ยอีกตัวหนึ่งทำไมไม่มามานี่มานี่โอ๊ยจะตายแล้วไม่เด้อเออเออเออเจ้าโจรภูเขาใช้พลังเกิดใหม่ก่อนจุ๊บโอเคตอนนี้เกิดใหม่แล้วเดี๋ยวจะไปจัดการโจรภูเขากันโอเคเดี๋ยวเราไปจัดการโจรภูเขากันเลยแกเจอหมัดนี่ไงหมัดสุดแรงจ้ะจ้ะจ้ะตายตายตายหมดเจ้าพวกเจ้าโจรภูเขาตายหมดแล้วเวล5แล้วโอเคครับผมขอตัดไปตอนฟาร์มเสร็จเลยละกันโอเคครับตอนนี้ก็ฟาร์มเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะโอเคเดี๋ยวเราจะเกือบจะฟาร์มเสร็จแล้วอีกเวลนึงก็จะเวล10แล้วเดี๋ยวเราดูกันผมซื้อดาบมาแล้วทุกคนตอนนี้โอเค let's go จุ๊บจุ๊บเอาละทุกคนจุ๊บไอ้พวกโจรภูเขาแกเจอฉันแน่มึงจ้าก็จ้าจ้าโอเคโอเคทุกคนโอเคจะตายโอเคจุ๊บเอาละจุ๊บจุ๊บตายตายตายอ๋อไม่นะผมตายทุกคนผมตายโอเคโอเคเดี๋ยวเราจะเอาใหม่เดี๋ยวเจ้าพวกโจรภูเขามันเจอผมแน่เอาละดึงสองปุ๊บโอเคปึ๊บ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 โอเคทุกคนอาจจะเห็นผมเสียงแหบๆนิดนึงนะผมเพิ่งตื่นครับ เอาละเดี๋ยวเราไปเกาะลิงกันเลยเราเวล 10แล้วโอเค ไปกันเลย เอาไม่เอาไม่เอาไม่เอาเรือนี้ โอเค เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนอยู่เกาะลิงเลยกัน ไปเลย เดี๋ยวตัดไปตอนไปเกาะลิงเลยนะ ไป โอเค ตอนนี้ก็ถึงแล้ว เดี๋ยวเรา set spawn กัน โอเค <coughs> โอเคครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนไปรับ quest กับคุณลุงเขาก่อนนะครับ โอเค ผมก็เลยมารับ quest กับคุณลุงหน้าดำปี๋เลยนะครับ คุณลุงไปซ่อมเครื่องมาแล้วครับทำไมคุณลุงดำปี๋เลย โอเค คุณลุงบอกให้เราไปฆ่าลิง10ตัว เอ้ย 6ตัว คุณลุงใจร้ายมากเลยช่างมันเถอะ โอเคผมอยากได้ผลยังเลยอะมีคนทิ้งผลไว้ไหมอะ ไว้ไหม ไม่มีคนทิ้งผลไว้เลยเหรอ โอเคโอเคโอเค เอ้ยนายสุ่มผลให้เราหน่อย ไม่ใช่สุ่มผลให้ผมไปอะ <coughs> เราอยากได้ผล เขาส่งให้ผลเลยเขาไม่ส่งให้ผมเลยอะ โอเคงั้นผมไปฟาร์มต่อละ เอาละจึบจึบจ้ะโอ้ยลิงพวกนี้ไม่โคตรอึดเลยทุกคนจึบจึบอะชับชับอะแทบอะจึบนี่ไงมา superhuman ไม่ใช่ละ อย่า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 โอ้โหมันตายยากจังวะทุกคนโอ้ย อย่า เจอกู เจอกู อย่าตายอย่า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  กูตาย ขออภัยในคำหยาบด้วยครับ โอเคข้ามนะกูจะข้ามมันเฮ้ยผมได้ผงควันมาแล้วทุกคนเพราะว่ามีคนให้ผมนะ โอเคผมจะใช้มัน เป็นพิเศษเลยโอเค จึ๊บนี่ไง ผงควันไม่ค่อยแรงเลยโอเคเดี๋ยวจะจัดการมันไงหมดเลยละกัน โอเคตอนนี้ก็จะมารับ quest อีกอันหนึ่งนะเพราะผมฟาร์ม quest ลิงเสร็จแล้วนะครับ คลิปนี้ประมาณ9นาที33วินะครับเพราะว่า มันเปลืองพื้นที่นะผมไม่อยากอัดเยอะโอเคก็ประมาณนี้ EP ต่อไปก็เดี๋ยวรอดูนะครับ ก็เป็น EP ฟาร์มเวลเหมือนเดิมนะเดี๋ยวรอดูโอเคเดี๋ยวตอนนี้เราจะไปฆ่าลิงบาบูนก่อนนะครับ ลิงบาบูนผู้แข็งแกร่งโอเคเดี๋ยวเราฆ่าลิงบาบูนกันก่อนเลย นะทุกคนจุ๊บผมฆ่าลิงบาบูนก่อนจุ๊บ เจอกูเจอกูจะ โคตรอึดคนมันมีกล้ามด้วยผมไม่เห็นมีเลย โอเคครับเดี๋ยวเรามารับ quest บอสกันเลยดีกว่าเพราะผมฟาร์มคิดลิงตัวกันเสร็จแล้วผมไม่อยากให้ทุกคนดูอ่ะผมตายโคตรหลายครั้งโอเค เดี๋ยวเราจะไป ไปฆ่าบอสลิงกันเลย แป๊บนึงนะ โอเคไป let's go เดี๋ยวกระโดดกระจุบไปไป โอ้โห เดี๋ยว EP หน้าผมจะไปซื้อฮาคิเกาะกับ กระโดดสูงนะครับ โอเค เดี๋ยวเราฆ่าลิงกันก่อนเลย ก็ขออภัยในเสียงแหบด้วยนะ เพราะว่าเพิ่งตื่นเนาะ โอเคพอตื่นปั๊บผมก็มาอัดให้ทุกคนดูเลยเป็นไง รักคนดูจัด โอเค ก็ตีต่อจึ๊บมันตียากมาก เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนผมตีมันเสร็จเลยแล้วกัน เพราะว่า ไอ้ลิงตัวนี้มันตียากโคตรเลย แล้วมันก็เสียเวลาด้วยเวลาตีมันเนี่ย เดี๋ยวตัดไปเลยนะ จึ๊บเดี๋ยวเราขอตีมันอีกแป๊บเดี๋ยวก็จะตัดละ นะจึ๊บ จับ เจอฉันแน่อีกโอ้ยมาตีผมอ้อแอะ ตีโคตรแรงตีเลือดถึงครึ่งหลอดเลยโอเคเดี๋ยวเราจะไปตีมันใหม่ มันตีผมตายเมื่อกี้ ผมไม่ได้อัดไว้นะ เมื่อกี้มันตีผมตายแบบปั๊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 บอย่างนี้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะ ตีมันเลยดีกว่านะปั๊บโอเคตีมันแล้ว เลือดมันเหลือนิดเดียวแล้วทุกคนเอาละผมจะใช้ผลนี้จากการไปหนึ่งสองแป้ง โอเคตอนนี้ผมก็เวล up มาเป็นเวล <coughs> 24แล้วครับทุกคนเวล24แล้วโอเคเดี๋ยวเราจะไปฟาร์ม เดี๋ยวผมได้ skill ใหม่มาด้วยนะเห็นไหมทุกคน เป็น skill บินนะ ก็เท่ดีนะครับ แต่ผมเคยใช้แล้ว โอเคเดี๋ยวเราจะไปตีบอสลิงกันอีกครั้งนะครับคราวนี้มีคนมาช่วยด้วยผมก็ไม่รู้จักเขานะแต่เขาเป็น พระพุทธรูปนะครับโอเคเขาช่วยผมเสร็จละ ผมตัดเลยนะเพราะว่ามันยาวนานมากในการตีโอเค ก็ขออภัย ด้วยนะครับโอเค เดี๋ยวเราจะไปเกาะ อันนี้เลยเกาะอะไรวะเกาะบากี้เกาะบากี้ใช่ใช่เกาะบากี้ โอเค แป๊บนึงนะ โอเคตอนนี้ก็มาถึงเกาะบากี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไป ฆ่าโจรสลัดเลย โจรสลัด เฮ้ย เฮ้ยทุกคนนี่มันรุ่นพี่ที่เรารับ quest มา เราจะมาฆ่ารุ่นพี่ที่เรารับ quest เหรอเขาเป็นลูกน้องของรุ่นพี่ที่เรารับ quest แล้วเราใช้สูตรของ จิงโจ้หางกระดิ่งกันเลยนะ มีสูตรจิงโจ้หางกระดิ่งเนาะจึ๊บนี่ไงสูตรจิงโจ้หางกระดิ่งเป็นไง เอาเรื่องสูตรจิงโจ้หางกระดิ่ง สูตรจิงโจ้หางกระดิ่งก็มา โอเคเดี๋ยวเราจะไปเกาะลิงกันก่อนเพราะว่าผมจะไปสุ่มผลนะ เดี๋ยวผมไปสุ่มผลแป๊บนึงนะโอเคเดี๋ยวผมไปสุ่มผลก่อน โอเคแป๊บนึงนะครับ ขอสุ่มผลแป๊บนึง โอ้โห ทุกคนคือมันมีคุณค่า มันมีคุณค่าผมอะทุกคน โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมซื้ออันนี้ก่อน เดี๋ยวผมจะไปฟาร์มนะครับ โอเค เดี๋ยวฟาร์มเลย โอเค ตอนนี้ผมก็ฟาร์มมาถึงเวล 41 แล้ว เราก็ต้องมาฟาร์มไอ้พวกนี้นะครับ พวกนี้โคตรแรง โอเค ขอตัดเลย โอเค ตอนนี้เราก็ถึงเวล 50 แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปรับเควสบาร์กี้กัน โอเค เควสบาร์กี้ เฮ้ย เดี๋ยว เควสบาร์กี้มันต้อง 55 โอเค โอเค ขอจบคลิปเลยแล้วกันนะครับ อย่าลืมกดใจกด Subscribe ให้นิวบี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาทำต่อนะ